ช่วงเคลียร์ สามG กับพี่มาร์ช
ตอบทุกปัญหาทุกข้อข้องใจ ความเดือดร้อนของประชาชน กสทช.พร้อมดูแล
เวอร์ชันใหม่ พี่มาร์ชปะทะบล็อกเกอร์
ผมอโจชิจาก แม็กไทย ดอท คอม ครับ
เจษโบ๊ทจาก Trendy to Mobile ครับ
การทดสอบ สามG ครับ ผมเห็นที่กสทช ก็ทำแสดงผลออกมาว่าแต่ละค่ายเนี่ยมีคุณภาพสัญญาณ สามG เป็นยังไงบ้าง สงสัยเรื่องการทดสอบครับว่าประชาชนเนี่ยสามารถเชื่อถือการทดสอบนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
ถามว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยมันจะเสถียรไหมบอกได้เลยว่า มันไม่มีเสถียรเพราะอะไรครับข้อที่หนึ่งถ้าเราไม่อยู่ใกล้เสาสัญญาณห่างไปเรื่อยๆมันก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆอันที่สองบางทีเราเดินหลบไปข้างตึกไปอยู่กับสังกะสีก็จบแล้วสังกะสีสะท้อนแล้วบางทีสังกะสีก็ดูดคลื่น
อ่า
บางทีไปอยู่ตรงต้นไม้ต้นไม้เนี่ยเป็นตัวดูดคลื่นลงรากเลยนะครับเหมือนสายดินน่ะน้องเคยเห็นไหมที่เขาล่อฟ้าเวลาฟ้าผ่าแล้วมันลงดินคล้ายๆอย่างนั้นเลยครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันถูกซับจากต้นไม้ด้วย
โอ้ โอ้โห
มันมี factor เยอะมากอ่ะปัจจัยมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะคาดหวังอะไรเป๊ะตลอดเวลาไม่ได้บางครั้งการเปลี่ยนเซลล์จากเซลล์หนึ่งเซลล์นี้โอ้โหมีคนทำงานเต็มเลยใช้โทรศัพท์ทั้งวันเลยเป็นร้อยๆคนเลยอีกเซลล์หนึ่งมีแต่บ้านคนไม่กี่หลังไม่ถึงขั้นจอแจ traffic ไม่จอแจมากเพราะฉะนั้นมันมีเป็นอะไรที่มันไม่สามารถที่จะลงตัวตายตัวได้ตลอดเวลา โดยทั่วไปแล้วการทดสอบสัญญาณจะเป็นค่าเฉลี่ย นะครับและนี่ที่สำคัญน้องๆลองดูนะโทรศัพท์เนี่ย บางทีนั่งอยู่กับเพื่อนด้วยกันเนี่ยนี่ซัมซุงนี่ iPhone อีกคนโนเกียมาดูเฮ้ยไอ้นี่สามขีดทำไมของนี่มีสี่ขีด
อันนี้สี่ขีดเออ
นี่ขีดเดียว
อ่ะ
ครับโทรศัพท์แต่ละรุ่นขนาดยี่ห้อเดียวกันนะ คนละรุ่นนะมันยังมีความสามารถในการรับสัญญาณไม่เท่ากันเลยเพราะอะไรครับถ้าเครื่องเล็กสายอากาศมันจะซับซ้อนมากมันจะเล็ก ถ้าน้องเครื่องใหญ่ๆเนี่ยสายอากาศมันจะใหญ่
อ่าพอ
มันจะฮะ
พอใหญ่ความสามารถในการรับสายก็จะดีกว่า
อ่ายกตัวอย่างเอาถ้าใหญ่อย่างนี้สายอากาศมันสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะมันก็จะรับอะไรได้เร็วก็สังเกตที่มันทำไมสัญญาณมันรับดี เพราะฉะนั้น มันมันมีปัจจัยเยอะบางครั้งเราก็เอาโทรศัพท์หลายยี่ห้อมาวัดด้วยเหมือนกันเพื่อจะดูว่าสถานการณ์จริงมันเป็นยังไงแต่กสทช.เวลาวัด เราต้องใช้มาตรฐานกับโอเปอเรเตอร์ทุกรายเหมือนกันกสทช.ไปเอายี่ห้ออย่างเดียวไม่ได้ฮะเราก็จะมีเฉพาะเลย ในการวัดก็คือเขาก็จะมีโทรศัพท์ซึ่งไม่มียี่ห้อนะฮะเป็นตัวรับสัญญาณธรรมดาเป็นสี่เหลี่ยมเทคโนโลยี wireless เนี่ย มันไม่มีเสถียร
ความน่าเชื่อถือของความเป็นกลาง
เอาทำไมค่ายนี้คุณใช้ยี่ห้อนี้วัดอีกค่ายหนึ่งคุณใช้ยี่ห้อนี้วัดเราใช้รถของเราเอง บางครั้งเราจ้างบริษัท